หลังบริเวณพิธีก็จะมีนั่งประจำที่รับรองนะคะประธานในพิธีถวายราชสักการะเครื่องทองน้อยสวหรือหน่วยแพทย์อาสานะคะจะเป็นคอสวด้านหลังนะคะโดยมีการตรวจโรคทั่วไปนะคะตรวจให้บริการทันตกรรมด้านหลังศักยภาพเด็กและผู้ปกครองในเรื่องของการดูแลเด็กนะคะการบริหารของจังหวัดร้อยเอ็ดก็จะมีนำรถตรวจสุขภาพจำหน่ายให้กับประชาชนด้วยนะคะ ปศุสัตว์จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะจะมีการแนะนำเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์การจัดการการป้องกันและก็การรักษาโรคสัตว์ด้านในสุดเลยนะคะใครที่สนใจในการทำหมันสุนัขและก็แมวเรียนเชิญได้นะคะแล้วก็ศาล
ซ้ายมือของฉัน
เยาวชนและครอบครัวจังหวัดร้อยเอ็ด
ต่อนะคะ ในส่วนของส่วนราชการที่มาร่วมนะคะก็จะมี ศูนย์ด้วยนะคะสำนักงานที่ดินจังหวัดร้อยเอ็ดก็จะบริการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับที่ดินให้ความรู้เรื่องที่ดินราชการทหารมอบสมุดประจำตัวทหารกองหนุนนะคะแบบสด8นะคะแล้วก็ประชาสัมพันธ์เรื่องของการรับสมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการ
เข้ารับ ก็ยาฉีด
นะคะบริการน้ำดื่มแล้วก็เช่าบูชาเหรียญพระพุทธมิ่งมงคลด้วยนะคะ
งานสถิติจังหวัด
ยิ่งจังหวัดก็มานะคะจะมีการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนในการเข้าร่วมโครงการนะคะแล้วก็ประชาสัมพันธ์
การกนกโชติวงศ์นะคะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคำพลสูงนะคะที่ท่าน ได้
ในการให้บริการประชาชนค่ะ นะคะเจ้าที่อาสาสมัครทั้งส่วนกลางและก็ส่วนภูมิภาคปฏิบัติงานช่วยเหลือเรื่องของการรักษานะคะป้องกันโรคส่งเสริม
ประมาณ 9 นาฬิกานะคะประธานในพิธีซึ่งเป็นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเดินทางมาถึงบริเวณพิธีและนั่งสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิประจำแท่นรับกล่าวรายงานนะคะนายอำเภอหนองพอกล่าวรายงานต่อประธานในพิธี
ประธานใน ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเปิดโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวจังหวัดร้อยเอ็ด แล้วก็ร่วมกับโครงการจังหวัดร้อยเอ็ดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขและสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนนะคะเวลาประมาณ 11 นาฬิกานะคะ
เมื่อสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2538 ต่อประเทศชาติและประสงค์นิกรเป็นอเนกประการ ในการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ต่างๆต่อประเทศชาติที่สำคัญสุด พระกรณียกิจด้านการแพทย์ ด้วยพระเกียรติคุณและพระกรุณาธิคุณที่ทรงประกอบ พระกรณียกิจและอาสาสมัครพอสวพร้อมประชาชนทุกหมู่เหล่า ได้ออกปฏิบัติงานหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวณโรงเรียนบ้านคำโพนสูงหมู่ที่
ลำดับต่อไปครับท่านประธานในพิธี ท่านภูสิทธิ์สมจิตครับยืนประจำแท่นรับ
เรียนท่านภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดที่เคารพ กับผมนายภัสกรธนแสงไทย นายอำเภอหนองพอก ในนามของคณะส่วน ในการปฏิบัติงาน หน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีพอสวในวันนี้ วัตถุประสงค์ในการออกหน่วยแพทย์ของตำบลกกโพ อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด พอสังเขปดังนี้ ตำบลกกโพอำเภอหนองพอกตั้งอยู่ห่างจากจังหวัดร้อยเอ็ด ระยะทางที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทั้งสองแห่ง ถ้าเกินศักยภาพก็จะส่งต่อโรงพยาบาลหนองพอก โรงพยาบาลโพนทอง และโรงพยาบาลร้อยเอ็ดติดมีการเฝ้าระวังป้องกันสารเสพติด โดยผู้นำหมู่บ้านแกนนำและอสม สัปดาห์ละ2 ครั้ง การควบคุมโรคติดต่อในหมู่บ้าน การควบคุม
พระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงดำรงตำแหน่งประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิพอสวสืบต่อมาที่พระองค์ท่านทรงมีต่อปวงชนชาวไทย ประกอบกับจังหวัดร้อยเอ็ดได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าคือพระราชทาน ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พสวและโครงการจังหวัดร้อยเอ็ดเคลื่อนที่ในวันส่วนราชการ หน่วยงานสามารถบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่พี่น้องประชาชนผู้ยากไร้และด้อยโอกาส รวมถึงสามารถแก้ไขและตอบสนองความต้องการของประชาชนในพื้นที่ได้อย่าง
หรือพอสวนะคะเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ 2 มกราคมสมเด็จพระ
การป้องกันการแพร่ระบาดของ ไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านโดยตรงนะครับ ผมอยากจะบอกเมื่อวานนี้มีการกล่าวเพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจากว่า มันมีเงื่อนไขหรือปัจจัยต่างๆเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของ โรคโควิด -19 ของแต่ละคน ปรากฏว่าพ่อเดินทางออกไปนอกครอบครัวผู้ใดนอกครัวเรือนประจำไปติดต่อทำงานหรือไปอะไรต่างๆต่างพื้นที่คนภายนอก มีความเสี่ยงเสมอตรงนี้ และคนที่ติดเชื้อมาก็ สแกนดูในพื้นที่คนใดก็ตามที่ยัง
จำนวน 5 คันจากสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดครับขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทั้ง 5 ท่านนะครับท่านประธานในพิธีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดครับนายภูสิทธิ์สมจิตครับท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดครับคุณอนิตาสมจิตครับท่านครับ วิไลทศูนย์ครับคุณกฤษณาชำนะหารครับคุณสังกาโพชัยคุณบุญเชิญเลยนะครับ รับมอบถุงยังชีพครับจากสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดวันนี้ นะครับได้รับความกรุณาจากท่าน ดร.เอกภาพพลซื่อด้วยนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับร่วมนะครับมาร่วมให้บริการพี่น้อง หันหลังครับหันหลังรับมอบสิ่งของครับคุณพ่อคุณแม่ครับหันหลังครับขอบพระคุณครับ
ขณะนี้นะคะเป็นการมอบถุงยังชีพนะคะให้กับประชาชน ในตำบลกกโพนะคะ ลำต่อไปนะคะหลังจากมอบถุงยังชีพแล้วนะคะจะเป็นการถ่ายภาพนะคะ เชิญด้านหน้าเลยค่ะ คณะสมาชิกพอสว อาจจะเป็นชุดๆนะคะในการถ่ายภาพค่ะ ชุดแรกนะคะขอเรียนเชิญในส่วนของหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดนะคะพร้อมท่านประธานด้วยค่ะ
นะครับท่านสรรพสามิตจังหวัดร้อยเอ็ดท่านผู้แทนมณฑล ทหารบกที่27ครับ
ลำดับต่อไปนะคะประธานร่วมบันทึกภาพกับหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอค่ะเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดเรียนเชิญค่ะ
เรียนเชิญนะครับ สมาชิกอสวทุกท่านนะครับเรียนเชิญนะครับ นะครับ หลายพื้นที่นะครับ มีกิจกรรมหลาย หน่วยงานนะครับที่มาร่วมกันให้บริการพี่น้องประชาชนครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดนะครับหลายท่านที่ไม่ได้
เข็ม1เข็ม2หรือเข็ม3นะคะก็ขอเชิญชวนนะคะใครที่ยัง ไม่ได้รับวัคซีนนะคะหรือยังไม่ได้ซื้อเข็ม3อันนี้ก็จะเห็นว่าประชาชนที่มารับบริการส่วนหนึ่งนะคะส่วนใหญ่เลยจะเป็นพี่น้องสตรีแม่แล้วก็ผู้หญิงนะคะ ก็ยินดีนะคะที่เราได้มารับบริการ แม้ว่าในสถานการณ์บ้านเมืองปัจจุบันจะยังไม่ปกติเนื่องจากมีการระบาดของโควิด-19 นะคะเรายังต้องใส่หน้ากากนะคะยังต้องล้างมือนะคะ
อิหยัง
อยู่ห่างนะคะอยู่แล้วนะคะ ในช่วงนี้ก็เลยมี
คันบอกให้ทายสิบ่ทาย คันว่าอย่าทายจังสิทาย
ขณะนี้ก็ยังคงมีการตรวจด้วยนะคะของท่านผอประจำนะคะ ว่า เป็นจุดสูงสุดนะคะก็รัฐบาลจะตรวจด้วย ที่ออกนะคะเราก็มี ที่ นะคะหลวงพ่อนะคะโดยท่านผู้กองนะคะ ครูนะคะเจ้าหน้าที่ตำบลนะคะเพื่อประชา
มีอะไร อยากจะฝากบอกท่านผู้ว่าอยากให้ช่วยเหลืออะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะพมจค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเชิญ เป็นพยานให้ค่ะ